आकायेति छेवे में लेते पले चखेतेगा मेले आकायेले नलो पो जेपे खादे खौ से फनाय ला आकायेति छेवे लेते पले गला मेले चेलि एंगा सांगा होतेवेले पुफासो फसो वालेते बे मेले दे आकाये लका जानो गतेले आकायेति छेवे ले मोफा खय छेग ए आपु फो ए जा आकाये मेले

สุตาสุตากู้ดูตจ e ๊กได้หรอปะสุากู้ด e e. ูโจ๊กได้ไหมสุตาไปแก่ดิแม่แมแกไปแล้วก็เลจา้่สาาเอะถ้าเย็นดเฉ่ากเยักโคกับเตว่าเปิดยตเยย ยเปจ้ามาติปุกเฮยยเปจ้าเยเปจ้าเฮ็ดเฮ็เย็ดเฮ็ดไ่แย่แค่อป่าวมาติเลยนามึ้าช้าตกเอไปละใครเตะป้อมอมอยจะจักติดจักขอโดนเลนาะจะปาตียาวคอเว่ได้จะยยคอ มาติปุ๋ให้แม่ลีเชลี่ล้วนน้ำอยู่แต่สบายอยู่แ <Jim> ต่ไปเติเชเวลีตมาปุให้เยเต๋ออเจเจเตเวลีชอกับเยอบเวลย่โยโยโย่นาเฮคยลคตร

เจ้าปอมาจ้าเวรีนอเธออย่าเพิ่งกินขนอมอ่ะขนุตติตาจ,าาจ้าโทรศัพท์แตะจะาป๋อเหล่าเตียตีไปแล้วเหรอไรอเตียตีเชลเล์ชอบไงยอยู่เลยงาปั้มอยู่ขนดูเชีวยวมั้งเหรอชอไงอยู่เลยเอาปุ๊กใครใส่มาเชื่อจ้าเไย Apo, kayo po. Ngayon na, batid. Yumi, ako katiba yun.